ครับผมกำนันไฉน ฉ่ำปรีชาครับอยู่ตำบลบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ใช้โตโยต้า Ativ อยู่ครับซึ่งโตโยต้า Ativ เนี่ยมีความปลอดภัยสูง ผมจึงมองรถที่ดีๆให้กับลูกชายเพื่อความปลอดภัยเพราะว่า Ativ เนี่ยมีความปลอดภัยสูงมีถุงลมถึง7ใบนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สมรรถนะที่ดีนะครับจึง ซื้อรถคันนี้ให้กับลูกชายเพื่อความปลอดภัยครับโตโยต้า Ativ เนี่ยเราซื้อตั้งแต่ออกรุ่นแรกๆเลยครับ ซึ่ง มองถึงสมรรถนะในการใช้ความประหยัดจึงแนะนำให้ลูกชายใช้โตโยต้า Ativ ครับ ให้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้กับคนเล็กอีกคนอีกคันหนึ่งครับเพิ่มเติมนะครับ ตั้งใจที่จะไปซื้อรถคันนี้นะครับโตโยต้า Ativ เนี่ยเราตั้งใจที่โตโยต้าท่าจีนเลยเพราะว่าโตโยต้าท่าจีนเนี่ยการบริการการรับ ลูกค้าเนี่ยถือว่าให้ความสำคัญกับลูกค้ามากนะครับถ้าใครสนใจที่จะซื้อรถก็ขอแนะนำไปที่โตโยต้าท่าจีนนะครับสาขาสามพรานครับไปได้ตลอดนะครับไม่มีวันหยุดครับ